สวัสดีค่ะ ทีนี้เราก็มาพูดถึง เรื่องของชีวิต คู่ที่ล้มเหลวกันนะคะ ว่าเพื่อนๆคนไหนที่กล้าจะพูดไหมคะว่า สาเหตุ เกิดจาก อะไร ที่ชีวิตคู่ที่ล้มเหลว ทุกครั้งนะคะ ทุกคนเราก็อาจจะ ไม่พูดว่าตัวเองทำผิดนะคะ จะโทษว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำผิดตลอดนะคะเราก็ถูกหมด อันนี้ไม่ใช่นะคะ เราสาก็ถึงรู้อันนี้ สานะทำผิด นะคะที่ ชีวิตคู่ที่ล้มเหลว หนึ่งเพราะอะไร เพราะ สานะไว้ใจ เขามาก จนเกินไปมันก็ทำให้ชีวิตคู่ของเราล้มเหลวนะคะ เราก็มักจะโทษเขาอยู่ตลอด แต่จริงๆแล้วเราเป็นฝ่ายผิด ที่เราไม่ยอมรับนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไร เราก็จะไปโทษเขาว่าเขาไม่ช่วยเราทำโน่นเขาไม่ช่วยเราทำนี่ซักผ้าอะไรแต่เราไม่ได้มา จับมือกันแล้วก็ทำนี่ถ้าผัวล้างจานเมียทำกับข้าวแต่เราไม่เคยพูด เราจะถูกสอนมาว่าผู้หญิงต้องทำหมด แต่ถ้ามีลูกผู้หญิงนะต้องสอนให้รู้จักทำกับข้าวซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านอะไรผู้หญิงหมด นะคะแต่ก่อนมันก็ใช่แต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยต้องไม่ต้องไปทำงานนอกบ้านเลย รับผิดชอบนอกบ้านมันก็โอเคนะคะ งานพวกนี้แต่สมัยนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะช่วงสมัยที่สานี่เนาะ เพราะว่ายังไงผู้หญิงก็ทำผู้หญิงไปทำสวนผู้ชายก็ไปทำสวนเราไปด้วยกัน แต่พอกลับบ้านนะ เป็นใครที่ทำกับข้าวก็เรา ถ้ามีลูกดูลูกก็เราอาบน้ำให้ลูกก็เรา ผัวก็ไปเตะตะกร้อ แต่เราไม่พูดเราโทษว่าเป็นความผิดเขา แต่เราไม่ได้พูดกับเขาว่า เนี่ยฉันทำกับข้าวเธอก็ทำอันนี้นะไปล้างจานเธอไป ทำอะไรแต่เราไม่ได้ใช้เราทำเอง หมด แล้วเราก็ไปพูดให้เพื่อนฟังว่าโอ๊ยทำทุกอย่าง เหนื่อย อันนี้ทำมาแล้วนะคะข้อที่หนึ่ง แล้วข้อที่สอง โอ๊ยเราเสียของ นี่สาก็พูดเหมือนกัน เขาไม่ได้มาบังคับให้เรานะคะเราเองที่ทำเหมือนสาเนี่ยตอนที่สาก็เคยพูดกับเพื่อนเหมือนกันอันนี้ก็ถึงจะมาบอกกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนผู้หญิง ทุกคนนะคะอย่าทำแบบนี้เหมือนที่สาเคยทำมา ของที่เขามั่นเราน่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปขายถึงว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าอันนั้นมันเป็นของของเราที่เขาให้เราแล้ว แต่เราในถือว่าสาถือว่ารักเขา เห็นเขาลำบาก เราเอาไปขาย มันเป็นความผิดเราเองเราไม่ต้องไปโทษเขาถ้าเราไม่ขายเขาก็ไม่มามัดมือมัดเท้าเราเอาไปขาย เราเป็นคนเองเราทำผิด เราก็ต้องยอมรับนะคะสาไม่โทษเขานะคะตอนนี้ทุกอย่างสาจะว่า ทำผิด แต่เราก็เริ่มต้นได้แต่ถ้าเราทำผิดเราไม่ยอมพูดอันนี้มันก็จบ จะอยู่กับเราอยู่ตลอดเราทำผิดเราไม่ได้ พูดแล้วเราจะไม่ปรับปรุง แต่สาน่ะทำผิดนะก็รู้ว่าทำผิดอ๋อทำอันนี้ก็ไม่ถูกแล้วนะ ทำไปแล้วทีนี้จะไม่ทำอีก ก็เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ เราก็ไม่ต้องพูดนะคะข้อที่3นี่นะเหมือนว่า เราต้องทำทุกอย่าง ไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพูดผัวมือผัวซ้ายมือ ผัวขวาเมียซ้าย เราก็ต้องไปด้วยกัน ถ้าเกิดว่าไม่ไปด้วยกันก็อย่าทำ ถ้าไปก็ต้องไปด้วยกันถ้าเกิดเขาขี้เกียจ เขาว่าเงี้ยถ้าคนเราต้องพูดกันถ้าเกิดเขาไม่ไปทำเราไปทำเองโอ้ไม่ทำมันขี้เกียจไม่ทำโน่นมัวแต่กินเหล้าเอาเราก็ไม่ต้องไปทำดิ ถ้าคนรักกันจริงๆเขาจะไม่ปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำคนเดียวนะคะทุกคนคนเรามันจะต้องทำด้วยกันทั้งสองคน เขาจะไม่เกี่ยง แต่ถ้าคนไหนที่ว่าเกี่ยงจะให้เราทำอยู่ฝ่ายเดียว อันนี้เพื่อนๆทุกคนนะคะผู้หญิงเรา ก็ บายบายได้แล้ว เดี๋ยวจะได้ไม่เป็นเหมือนที่อันนี้พ่อสาทำมาแล้วเมื่อก่อนสาไม่ได้บายบายก็ทน จน นี่นะคะ ก็เลยมาบอกเพื่อนๆผู้หญิง ของเรานะคะว่าเป็นยังไง ไม่ใช่แบบว่าผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะไอ้เคสนี้ เราอย่าไปโทษว่า ไม่มีฝ่ายไหน คนที่ผิด ถ้าเราต้องทำงานเยอะเราต้องทำทุกอย่างเราเสียโน่นเสียนี่ เพราะเราเป็นคนที่ไม่กล้าพูดความจริง เราเป็นคนผิด นะคะ ถ้าเราพูด เขาไม่ทำตามอันนี้ก็ความผิดเขา แต่ถ้าเราไม่เคยพูดเลยเนี่ย กลัวพูดกลัวอะไรเนี่ยความผิดอยู่ที่เรานะคะอันนี้สาทำมาแล้วสารู้ว่าสาทำผิดนะคะทีนี้สาก็จะไม่ทำผิดต่อไป ผิดนะ เราแก้ได้นะคะแต่อย่าผิดซ้ำสอง แต่สาก็ เดี๋ยวมาเล่ากันต่อนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้ก็ ชีวิตครอบครัวที่ล้มเหลวว่าเกิดจากอะไร มันก็เกิดจากตัวเราที่ไม่กล้าพูด ไม่กล้าพูดความจริง กลัวเขาทิ้งเรารักเขาอะไรนู่น มันไม่ใช่ มันต้องกล้าพูดนะคะ แล้วก็เราก็อย่าไปข่มเหงกัน ทั้งสองฝ่ายไม่ว่าหญิงหรือชาย ต้องรู้จัก เอาใจซึ่งกันและกัน ว่าเขาคิดยังไงเราคิดยังไง ถ้าเราทำแบบนั้นเขาจะน้อยใจ ถ้าเราทำอย่างนี้เขาจะน้อยใจ สองคนก็มีเลือดเนื้อเหมือนกันนะคะ อันนี้สาก็เอามาฝากแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ค่ะ